โอ้ยกล้องเราดีอยู่ก็ต้องเอาเข้า
ยอดเลยโอ้เชฟหอมนะวะ
มือเฮามามันเป็นมือ
หมูหันน้ำหอมนะครับ
เอาอีกแล้วได้คอนเทนต์
เชฟ
อันที่มาก็จะกินไปได้นะมาคอนเทนต์หนึ่ง
เชฟ เอาไว้ทาทาน้ำมัน ใส่ใส่หนังมันเนาะ สูตรของเชฟกินครับ
มันตั้งสมาธิอยู่อัน
มันสิฮอดเพื่อนมันพากันลงซอยมัน
ทาน้ำมันครับ ทาน้ำมันให้มันกรอบๆ อันนี้เชฟเชฟสกินเพิ่น เงินเลี้ยวเพิ่นออกครับ จัดแน่จังน้อยหนึ่ง
มันหลงตั้งแต่เราเลี้ยวเข้าไปใน
เราเลี้ยวผิดแน่เราเลี้ยวผิด
ครับทาน้ำมันหนัง
เขาบ่เคยไปทางอะไร
ตรงหนังมัน ไม่ต้องปรุงอะไรนะครับ
เราเรามันจะช้าแล้วเราก็เลย
ถ้าอยากให้สีสวยๆนี่ต้องเอาซอสดำเนาะมาใส่เนาะ
ใช่ล้างออกไปได้ซะ
เขาเจ้าไอ้
มันอยากขึ้นเอง
ไอ้
แล้วถ้าเบิ่งเลย
การเดินทางเข้าเรา
ดูฝีมือเชฟครับ เออ
พวกไอ้ต้มยำนี่มันอย่างเราแซ่บครับยาย
เชฟ เชฟเริ่มหั่นแล้วครับ
แต่พวกที่นี่นะ
หมูเริ่มเชฟเริ่มหั่นแล้วครับ
เขาบ่ค่อยเข้าเขาบ่
แล้วก็อีมาให้
นี่นี่นะครับนี่ เชฟเริ่มหั่นแล้ว
ภาษากินเบียร์โลดละห้าร้อยมันไม่ได้แพงหรอก
นะครับ
แต่มันเป็นเสียค่าที่
คอนเทนต์ตลอดเลย
มือนะ โอ้ปีใหม่อยู่นะฮะ
เชฟมาแล้วครับ
ก็
หั่นแล้ว
ปินหมู ปินปินปิน
นี่ครับเชฟ ดูหน้าเชฟครับ
เอาก็หมุนสิเผื่อมันให้ไหม มันดำแล้วสิว่าแหละ
เชฟครับนี่ได้ดูดูนะครับ หลัง
มันพองแล้วมันพองแล้ว
พองแล้วครับ
ดูตู้แล้วมันนะ ตู้มันก็เลยกัน
นี่ครับ ลงน้ำมันครับเห็นไหม ลงน้ำมันครับกรอบ
เรามาแล้วเราเอาไอ้อันนั้นมาให้นะครับ ครับ เอาไอ้น้ำมักมาให้ครับ
น้ำหมักปลาเชง
เหล้าจีนเลยครับแต่ก็เสียบเลยครับ ว่าปีใหม่ไอ้ปีนี้นะครับเรามาให้ประตู
สุดยอดแล้วครับ
เพิ่นว่าจ้งไว้
เอาน้ำมันลงให้หนังมันกรอบๆครับ
มันพองเลยเด้มันเริ่มพอง
พอเลยแล้วก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้กินนะครับ
มันสิไหมพอง
เราชิมแล้วกันนะครับ
หมูแซ่บ
นี่นะครับเรื่องได้ที่เลยเนี่ย เรื่องได้ที่แล้วครับ
ถ้าเป็นเตาอะมันสิสุกเร็วมันความร้อนมันขึ้นมาเต็มเลยครับ
วิชาการเนี่ยครับ
ต้อง
เชฟ
ตัดก้นถังไว้เลยเนาะ
แม่น
เออให้มันขึ้นหูเดียวเลยเนาะ
ถ้าเตาตัวนั้นก็ใส่ผ้าเต็มนี่นี่
ทำทำไม่นานนะครับนี่เชฟ
ข้างอันนี้หาใส่เต็มนี่ก็
เชฟเชฟดูเบิ่งจึ้งจึ้งหน่อยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งพริกพริกไว้นี่ พริกมาด้วยด้วยนี่
โอ้ยจีกินลิ้นมัน
อืมนี่ครับนี่ครับ
สมองลิ้นมันสุกเลยมั้งฮะ
นั่นน่ะเนาะน้ำอันอ่างน้ำให้งัวนั่นเลย
แม่นดีอันนี้เลยเนี่ย
ได้แล้วครับ เชฟรังสรรค์ได้แล้ว
แสดงว่า
เชฟเชฟเชฟเคาะเบิ่งหน่อยเชฟ
ขึ้นไปทางหัว
เรื่องเฮือแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้ใส่อะไรในนี่
หมูหันเนี่ยนะ
ดีเชฟเคาะ
เนี่ย
นี่มาครับนี่
กรอบแล้วเนี่ย
นี่นี่เห็นไหมครับ
ยังบุกกรอบเนี่ย
เสียงกรอบเลยนี่ นี่
ซุก
นี่นะ
ซุกแล้ว
นี่ กรอบแล้วครับ เดี๋ยวจะ
เน้นแต่ดัง
เดี๋ยวจะซอยแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับเด้อ เอาไหมเอาไหม นี่นะครับมาแล้วครับเชฟกำลังจะหั่นนะครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง
โอ้อันนั้นก็ได้
ครับ
สามเรือ
ฟังเสียงเชฟหั่นเลยนี่ดูหน้าเชฟครับ
คนสิได้
ปึ้งเชฟ
เจ๊
ไอ้บลูแล้วคนสิได้เงิน
เขาส่ง
หมูหันคลิปเรียวหมูหันเงินคลิปเรียว
แก้วสอง
ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังเสียงครับฟังเสียง มันไม่ใช่ใครจะหั่นได้ก็หั่นเลยครับ มันต้องระดับเชฟ
เชฟกระทะหลุดคือบุโคเซ่
เข้าเลย
เดียวเดียวเดี๋ยวก่อนวะ
แต่ แต่ลูกว่าจับ
ลุงว่า
นี่
ช่างเดียวเดี๋ยวก่อนนะแล้วนี่ฮะ
นี่ครับนี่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  ดูครับนี่
หัวมันผมก็ว่าจะทุกเลยครับ
เดี๋ยวเอาลิงให้มันตัวคนนี้ไหม
ซุปตัวหัว
เบิ้งนะครับเลยเลย
นี่ฮะไปปั๊มไปซอยไปดิ
นี่ครับ
ว่าเราไปซนบุรีว่าสิสั่ง
มั่วดิ
ของของรัฐใน
มันครบรอบเลย
มาครับหมูกรอบสุกแล้วครับ
เบ้
จิ้มซีฟู้ด ฟังฟังเสียงกันนะครับ อืม อืม
น้ำเราจามอยู่
กรอบๆเลยเชฟ
น้ำไม่ได้
ครับ